สวัสดีครับแฟนๆ Garage Life Thailand ถ้าพูดถึงเรื่องของไอเดียในการตกแต่งบ้านเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่มีข้อจำกัดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะดีไซน์ให้ตรงใจและเกิดประโยชน์ในการใช้งานสูงสุดได้อย่างไร และที่สำคัญนะครับ การจัดวางตรงไหนแล้วถูกใจมองแล้วสบายใจ ทุกอย่างก็ถือว่าสมบูรณ์แบบ เช่นเดียวกับร้านสติกเกอร์ร้านนี้นะครับที่มีชื่อที่จำได้ง่าย ๆว่า แมน สติ๊กเกอร์ ร้านสติกเกอร์เล็กๆ แต่มีของที่พอได้เดินเข้าไปแล้วเนี่ยไม่อยากจะออกจากร้านกันเลยทีเดียว งานนี้นะครับทีมงาน Garage Life Thailand ในช่วงของ Automobilia เนี่ยพอได้ถ่ายทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับแทบจะไม่อยากจะกลับบ้านกันเลยละครับ โดยทั้งร้าน แมน สติ๊กเกอร์เนี่ยนะครับก็ได้นำงานไดโอรามาหรือว่างานฉากร้านฉากอู่ต่างๆเนี่ยมาตกแต่งร้านนะครับ ซึ่งแต่ละงานเนี่ยก็มีรายละเอียดที่สวยงามเสมือนจริง และด้วยการที่เป็นร้านทำสติกเกอร์อยู่แล้ว จึงมีความถนัดในการทำป้ายตกแต่งงานโมเดล ที่ดูแล้วได้อารมณ์แบบสุดๆไปเลยละครับ และที่สำคัญผลงานโมเดลไดโอรามาที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้เนี่ยเป็นฝีมือของคุณแมนเจ้าของร้านและผองเพื่อน ที่นำความถนัดของแต่ละคนเนี่ยมาร่วมสร้างสรรค์ผลงานให้เกิดขึ้นมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ แถมในวันที่เราไปถ่ายทำกันนี้ยังต้อนรับทีมงานของเราแบบชุดใหญ่เลยนะครับด้วยการเตรียมงานของเพื่อนๆมาโชว์ให้ดูกันอีกด้วย งานนี้ยังกับเป็นงาน meeting โมเดลกันเลยละครับ พูดเลยว่าลูกค้าที่เข้ามาติดสติกเกอร์ที่ร้านเนี่ยต่อให้ต้อง wrap รถทั้งคันเนี่ยนั่งรอกันทั้งวัน ก็นั่งดูได้ไม่มีเบื่อเผลอๆเนี่ยนะครับอาจจะอยากลองลงมือทำงานแบบนี้เองด้วยซ้ำดูอย่างลูกชายของคุณแมนนี่สิครับ ตัวแค่นี้แต่ที่จริงแล้วตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะทำฉากถนนได้ด้วยตัวเองแล้วด้วยนะครับ นอกจากจะทำร้านให้กลายเป็นพื้นที่แสดงผลงานยังเป็นการสร้างกิจกรรมของครอบครัวร่วมกันได้อีกด้วยจะเอาจริง ๆ เลยล่ะครับ
อ่าแล้วฮะตอนนี้ผมมานั่งอยู่กับคุณแมนสติ๊กเกอร์แล้วนะสวัสดีครับแมนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอบุกมาถึงที่นี่เลย Garage Life เราแล้วก็โหเข้ามาแล้วไม่น่าเชื่อคุณแมนคือคือร้านเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นร้านใหญ่มาก
<chuckles> ยินดีครับผม ครับ
แต่แบบว่าวันนี้จัดให้เป็นพิเศษเลย
<chuckles> ครับผม
อย่างกับงาน meeting เลยนะ
<chuckles> Meeting Model
<laughs> เอางี้ก่อนถามพูดคุยกับคุณแมนนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือในการเป็นร้านสติ๊กเกอร์แบบนี้เนี่ยทำไมอะฮะถึงได้แบบเลือกเอาพวกงานโมเดลงานไดโอรามาต่างๆ พวกเนี้ยเอามาโชว์เอาไว้อย่างเงี้ย
อ่า อันดับแรกเลยคือเราทำรถ
อืม
ทุกอย่างเกี่ยวกับรถ แต่งลายรถ
ฮะ
โมเดลก็คือเป็นรถจริงย่อส่วน
อ๋อ
เราได้สัมผัสในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
อ่าฮะ
เราไม่อยาก เราไม่มีโอกาสได้แต่งลาย จี ที อาร์ เราสามารถเอา
อืม
จี ที อาร์ คันเล็กๆ
อ๋อ
มาทำในสิ่งที่เราต้องการ
เพราะจริงๆแล้วเราเราทำงานสติกเกอร์อยู่แล้วด้วยก็เลยสามารถออกแบบได้ปริ้นได้มันก็เลยไม่ยากอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่อย่างนี้นะผมมานึกถึงว่าเฮ้ยถ้าสมมติผมเข้ามาทำสติกเกอร์ให้ร้านคุณแมนเงี้ยขับรถเข้ามาปั๊บบางทีบางคันก็ใช้เวลาไม่นานมากในการทำหรืออะไรผมนั่งรอได้
ใช่
แต่ก็กลายว่าเฮ้ยผมก็ได้นั่งมองของนั่งอะไรพวกนี้ไปด้วย
อ่า บางทีรอสติกเกอร์มันนานครับ
อ่า
บางที รอแล้วไม่รู้จะทำอะไร
อืม
ลูกค้าได้เดินไปชมในจุด
ๆอาครับ
จุดที่เราทำไว้เนี่ย เขาสามารถยืนเป็นชั่วโมงได้อะ
เออจริงจริงจริงอันนี้จริงๆจริงๆนะเออ
โดยที่เขามองมองอยู่อย่างนั้นนะครับ <chuckles>
แล้วลูกค้าเวลาเขาเข้ามาแล้วเขาเห็นงานพวกนี้เขาเขารู้สึกไงบ้างมีคอมเมนต์ไงไหม
อ่าคอมเมนต์อันดับแรกเลย ถ้าเราทำงานได้ละเอียดขนาดนี้เขามั่นใจเราเลยว่า
อืม
รถที่เขามาทำที่เราเนี่ย
ครับ
ละเอียดแน่นอน เล็กๆเราก็ทำได้
อืม อา
ใหญ่ๆสบายมาก
ก็เลยกลายว่าเวลาลูกค้ามานะก็เพลิดเพลินกันไปด้วยกับกับการตรงนี้มาทีนี้
ใช่ครับใช่ครับ เขา
เริ่มเริ่มทำงานพวกนี้กันมานานยังเนี่ย
ก็ได้ประมาณสองสามปีครับ
อืม
คือจากการที่มาเล่นโมเดลครับแต่
ครับ
อาชีพจริงๆสติกเกอร์ก็นานแล้วครับผม
อือฮึ
อยู่กันมานานแล้ว
อ๋อแล้วจริงๆแล้วมันมีคุณแมนเนี่ยมีไอเดียในการแบบเลือกจัดวางเอาไว้ยังไงครับในในร้านอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่อะที่เราเห็นในร้านทั้งหมดก็จะเป็นสติกเกอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราเอางานมาจัดวางโชว์อย่างเงี้ย
จริงๆแรกสติกเกอร์จะเยอะกว่านี้ครับ
อะฮะ
แต่ตอนนี้เราเก็บมุมสติกเกอร์ไป โชว์โมเดลซะเยอะ
อืมๆอ๋อ
พอลูกค้าเข้ามารอก็คือเขาสามารถหยิบโทรศัพท์ มาถ่าย
อืม
ถ่ายรูปได้หลายมุมครับ หลายจุดรถมีหลายสเกลให้เลือกเล่นได้ตาม
อืม อา
ลูกค้าสามารถเล่นได้ด้วยอ่ะ
อ๋อไม่ได้หวงไม่ได้หวงอื
ไม่ ไม่ได้ห่วงครับเล่นได้เลยครับ
ม
เราเปิด open เลย
อา
สดสด
เพราะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยผมก็จะเห็นแบบเขาก็จัดห้องในบ้านไว้นะจัดเป็นโซนเป็นอะไรนี่แบบเป็นครั้งแรกเลยที่ผมแบบคือร้านร้านแมนก็จะอยู่ติดริมถนนเนี่ยแหละ
ครับ
แต่ว่าคือเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นของอย่างงี้เลย <laughs> คือแบบ
บางคนคิดว่าร้านขายของเล่นนะ <chuckles>
เออใช่ๆนึกว่าร้านขายของเล่นเลยนะแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยพอพอเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน
ใช่ครับ
relax ดีแล้วก็แบบเออมันมันมันใช้เวลาในช่วงที่รอได้ดีด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ใช่ครับใช่ครับ
เออ
คือ คนมาทำรถน่ะเขาเห็นรถ ทุกอย่าง
อะฮะ
มันมีความสุข
อืม
รถอันไหนที่เขาไม่เคยได้เห็นเขาก็มาเห็นในรถเล็ก
อืม
แล้วรถรถโมเดลมันเหมือนน่ะ
อา
ครับ เหมือนแล้วฉากไดโอรามาแล้วก็ ทำในสิ่งที่เรา เราอยากจะทำมันสร้างมันขึ้นมาครับ
ครับ อืม
เราคือเราจะสร้างกับ พี่อีกคนนึงเราใช้สติกเกอร์ที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
มาจัด สเกลจัดส่วนต่างๆ ให้มัน
อืม
ลงตัวเหมือนชีวิตจริงเลย
ครับ
<chuckles>
อ๋อจริงๆแล้วต้องบอกอย่างงี้นะว่างานที่เราเห็นที่ให้ให้มาดูตรงนี้เนี่ยคุณแมนเขาก็จะมีเอ่อพวกงานที่เป็นงานพรินต์งานอะไรต่างๆเนี่ยประกอบเสริมเข้าไปแล้วก็งานโครงสร้างของงาน
ใช่ครับ
model ต่างๆก็จะมีเพื่อนๆกันเป็นคนคอยทำไว้อยู่ด้วย
ใช่ครับ
คืองานลักษณะอย่างเงี้ยคือไม่ได้เป็นงานแบบคนเดียวทำทีเดียวเลยก็จะมีคนอื่นๆที่มีความสามารถในแต่ละด้านเอามารวมกันนะฮะแล้วก็แบบกลายเป็นของตกแต่งบ้านตกแต่งร้านได้แบบนี้ด้วยซึ่ง
ใช่
อันเนี้ยคือแบบเป็นครั้งแรกที่เห็นร้าน <chuckles> ร้านสติกเกอร์แล้วก็มีของจัดโชว์ไว้อย่างงี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
จริงๆอ่ะทำรถลูกค้าด้วยทำรถโมเดลให้ลูกค้าด้วย
เออ
เป็นรถที่เหมือนกันเลยก็มีครับ
อืมๆครับ
ครับผม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าก็ชื่นชอบคือ
ดีๆ
มีรถโมเดลเหมือนรถจริงเขาควบคู่กันไป
อืม ครับ
เพราะเราทำทุกอย่างควบคู่กันได้
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะฮะที่แบบว่าเราพากันมาในวันนี้เนี่ยเพราะว่าบางทีเราอาจจะนึกว่าเอ้ยของแบบนี้เนี่ยจะต้องอยู่ในบ้านทำเป็นห้องเอาไว้โชว์หรืออยู่ในตู้โชว์อย่างเดียว จริงๆแล้วมันอยู่ที่ไอเดียของเราแหละครับว่าเราต้องการที่จะจัดวางของพวกนี้เอาไว้ในรูปแบบไหนเอาไว้ต้อนรับใครอย่างคุณแมนก็เอาไว้ต้อนรับลูกค้าก็จัดเดินเข้ามาแล้วก็ได้เห็นงานแบบเต็มๆเลยแต่วันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่า เขาก็พาเพื่อนๆเขาที่มีงานลักษณะเดียวกันเนี่ยเอามาโชว์ให้เราได้เห็นให้ Garage Life ของเราเนี่ยได้เห็นแบบเต็มๆกันไปเลยว่าโอ้งานเขาอลังการจริงๆนะฮะสุดท้ายฮะฝากคุณแมนฝากร้านเอาไว้นิดนึงครับเผื่อที่ใครมาแบบโซนนี้ก็จะได้แวะมาเยี่ยมเยียนหรือว่ามาลองทำสติ๊กเกอร์กัน
อ่า ครับ ได้ครับผมเป็นร้านแมนสติกเกอร์ครับผมเป็นทำสติกเกอร์แต่งลายรถ
ครับ อื
wrap รถครับผมร้านอยู่ซอยวัดลาดประดุกนนทบุรีครับผม
ม ครับมาไม่ยากคือถ้าเปิดแผนที่ Google Map ก็ ก็ search หาคำว่าร้านแมนสติกเกอร์ก็เจอฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นิดนึงครับ
ใช่เจอ ครับศูนย์แปดห้าห้าห้าศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสามครับผม
ครับนะฮะใครอยู่แถวนี้หรือว่าอยากจะมาก็มาได้เลยนะยินดีต้อนรับเสมอนะฮะเอาละฮะวันนี้ก็ในช่วงเวลาของ
ได้เลยครับ
Garage Life Automobilia นะฮะก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะฮะลาพร้อมกับคุณแมนเลยแล้วก็อย่าลืมนะฮะ Car Buddy แอปพลิเคชันสำหรับคนที่รักรถต้องการจะหาอะไรรถยนต์รถมือสองอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับรถยนต์คลิกเข้าไปที่ Car Buddy ได้เลยนะฮะแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะฮะกับช่องทางของ Garage Life Thailand นะฮะฝาก magazine เราไว้ด้วยเหมือนกันนะครับเว็บไซต์เราก็มีนะมีทุกอย่างครบเลยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะฮะลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บขอบคุณคุณแมนด้วยครับ